หัวหน้ามีเพชรมากมายแบบนี้เราก็รวยแล้วสิครับ
หัวหน้าครับผมจะเอามันไปขายแล้วก็ย้ายไปอยู่ดูไบซะเลยฟิวฟิวฟิวมีความสุขจังเลยฮาบิบีเจอกันนะจ๊ะพระเจ้าเราจะได้เจอกันแล้ว
หัวหน้า ผมจะไปดูไบเพื่อไปฝึกเป็นโจรชั้นยอดจากนั้นเนี่ยฉันก็จะจ้างแกเป็นลูกน้องฉัน
อ้าวนี่แกเคยส่องกระจกบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะมาว่าฉันเป็นลูกน้องได้ยังไงเนี่ย
ฉันหล่อกว่า
เราจะไม่เอามันไปขาย มันขโมยเงินจากคนจนแล้วเอาไปซื้อของพวกนี้มา เอามันไปซ่อนเอาไว้ก่อนแล้วฉันจะสั่งว่าจะทำยังไงทีหลัง
แต่หัวหน้าจะทำอะไรเนี่ยเราเสี่ยงมาขนาดนี้กว่าจะได้ของมาแล้วถ้าไม่ขายเนี่ยเจ้าไปทำอะไรแล้วไม่ได้นะหัวหน้ามันเสียของนะแบบนี้เสียดายอุตส่าห์ลงมือลงแรงทำไปอ่ะ
เอ้ยไอ้อ้วนอย่าคิดมากนะ ฉันน่ะแค่อยากจะสั่งสอนบทเรียนให้มันเท่านั้น มันไม่มีทางมีเงินมาคืนฉันหรอกไม่มีทางเลย โกปานดาส กับครอบครัวมันจะต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆฉันหลานสาวของวิชวานสิงห์เกิดมาอย่างเด็กไม่มีบ้านเพราะมัน ฉันจะทำให้มันเป็นคนที่ไม่มีบ้าน เหมือนอย่างที่บ้านฉันเคยเจอ เราจะต้องแก้แค้นทุกอย่างที่ครอบครัวเราเคยเจอ และวันนี้เรากำลังจะทำได้สำเร็จแล้ว
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นครั้งแรกนะ ฉันไม่เคยโดนตลบหลังแบบนี้มาก่อนเลย แล้วฉันจะต้องสั่งสอนไอ้โจรนั่น แล้วครอบครัวของมันก็จะไม่มีใครที่จะกล้าทำบาปทำกรรมแบบนี้อีกแน่นอน
ฟังนะ นี่ฟังนะ ถ้าอะไรอะไรมันเงียบลงเอาทุกอย่างไปบริจาคให้เด็กกำพร้าเลย
หัวหน้าผมก็เป็นเด็กกำพร้านะขอผมด้วยสิผมก็อยากได้เหมือนกันนะนิดหน่อยก็ยังดี
แต่ว่าแม่นายยังไม่ตายนี่นา
เออ
นี่ ไปกันได้แล้วปะฉันต้องทำงาน
เอาหัวหน้า ให้ผมไปด้วยนะครับ
ไม่
เอา
ฉันจะไปคนเดียว
อันนี้บอกตามตรงเลยนะฉันเนี่ย ไม่อยากจะดื่มเลยเราเกือบจะจับคนร้ายได้อยู่แล้วแต่กลับพลาดไปแล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะฮามิด
เฮ้ย
40 ปีนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันอับอายขนาดนี้ ตอนที่ตำรวจใหม่เข้ามาฉันก็คิดว่าเธอจะทำให้เราได้สร้างชื่อเสียงกัน แต่ไอ้นั่น มันทำลายแผนของเราซะพังหมดเลย ฉันเลยอับอายจริงๆเลยแก่ปูนนี้แล้ว
อายมากหรือมั่ง
เอ้ย
นี่มันอะไรกัน
คือวันนี้มันร้อนนะครับเราก็เลยหาอะไรดื่มกันหน่อย
ใช่ครับ
ก็ใช่นะราเดชยาม ที่นี่มันร้อนจริงๆเนาะมุคลี
ก็ใช่เลยครับ
ราเดชยามเอาแก้วมาหน่อยสิฉันจะดื่มด้วย ฉันไม่ได้ขออะไรมากมายนะก็เอามาสิเอามาเลยเอามาเอาแก้วเธอมาเลย ฉันรู้ว่าทุกคนมาดื่มกัน
โอ้ย
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ทุกคนก็ดื่มกันได้นะ เคชาบฉันจะดื่ม soft drink แล้วก็มุครี
หัวหน้าปกติตอนกลางคืนเนี่ยผมจะดื่มวิสกี้แต่ว่าตอนนี้กลางวันดื่มอะไรก็ได้
เอาหูมานี่สิ
ครับผมจะโอ้ย
โตแล้วโอ้ย
เอ้ยโอ้ย
จะดื่มอะไร
งั้นเอา soft drink ก็ได้ครับ
ดี
ใส่ไข่มุกด้วยได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็เสิร์ฟเลยสิ
ครับ
หลังจากนี้ ถ้าอยากจะดื่ม ก็เชิญ ไปดื่มข้างนอกสถานีตำรวจเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับ
โอ้ย
คือว่า เราผิดหวังจริงๆการขโมยที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เราเสียชื่อเสียงแน่นอน
หัวหน้าครับแล้วหัวหน้ามีแผนอะไรต่อล่ะครับ
ฮามิดดีนะที่ฉันไม่ได้รับรางวัลจากสถานีเก่า ไม่งั้นฉันคงเอารางวัลเนี่ยคืนไปเรียบร้อยแล้วเลยนะฮะ นี่ฟังนะ การทำแผนอะไรก็ตามเนี่ย มันสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจแผน ความแพ้มันทำให้ศัตรูของพวกเราเนี่ยมันตายใจ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะประหม่า เข้าใจเอาไว้ด้วยนะ แล้วเราก็จะใช้ความประมาทของมันเนี่ยเป็นเครื่องมืออยู่แล้วเข้าใจไหม
ใช้ความประมาท
โอ้ครับครับ
อีกไม่นานเราก็จะจับมันเราจะจับคนร้าย ตอนนี้ควรจะเลิกปาร์ตี้ซะ แล้วก็กลับบ้านไปให้หมดนะ ไปได้แล้ว
เอ้ยรอด
สวัสดีนะคะพ่อกับแม่ สบายดีไหมคะหนูสบายดีค่ะอย่าห่วงหนูนะหนูสบายดีมากๆโทษทีนะหนูมาช้าหน่อยวันนี้หนูจะใช้เวลาทั้งวันโดยที่ไม่คิดถึงพ่อแม่ก็ไม่ได้ มาตัดเค้กกันก่อนเถอะนะคะหนูอยากกินเค้กแล้วล่ะ
มีใครอยู่ไหม <coughs> มีใครอยู่ไหม การบ้านภาษาอินเดียของอนุรักษ์ลูกแม่ อนุรักษ์ฉันมั่นใจว่า ลูกของเรานั้นจะเป็นลูกสาว แล้วเธอก็จะเหมือนกับฉันแน่ๆไม่ เธอจะเหมือนกับฉันแล้วก็ จะเรียนจบสูงๆเธอจะยืนข้างความจริงเสมอ แล้วเธอก็จะ เธอจะมีแต่ความคิดดีๆ เธอจะไม่ทำร้ายใครด้วย เธอจะไม่มีทางเอาเปรียบใครอ่ะ ถ้าเธอคิดดีแบบนี้จริงๆ เธอจะไม่ทำร้ายใคร
Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday dear Sakshi Happy birthday to me <laughs>
นั่นใครน่ะ นั่นใครน่ะ
คำแรกหนูจะขอกินเค้กแทนพ่อ เอาล่ะ ตามแม่แล้วค่ะ เอาล่ะ ให้ตัวเองบ้าง โอเค เอาอย่างนี้นะ แม่คะพ่อคะ หนูรักพ่อกับแม่มากๆเลย หนูรู้ว่าแม่กับพ่อก็รักหนูมาก และหนูเองก็ไม่อยากจะไปจากที่นี่ แต่หนูต้องไปแล้ว ฟังนะคะ แม่ก็รู้ว่าย่าน่ะ ชอบห่วงเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอด แต่ว่าคุณย่าก็รักหนูมากนะ ไปนะคะ
นั่นใครน่ะ มีใครอยู่ไหม มีใครอื่นด้วยนี่นะ
นั่นใครน่ะ นั่นใครเหรอ
ไฟมันเสียแล้วนะสิ
นี่ นั่นใครน่ะ จะตามฉันมาทำไม
นั่นใครน่ะ
แล้วเธอคือใครล่ะ
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ
อ๋อ ไม่รู้สินะว่าฉันคือใครอ่ะ เดี๋ยวฉันก็มีไฟนะเดี๋ยวก่อนสิ
ดูหน้าหน่อยสิ
เธอน่ะโผล่หน้าออกมาเลยนะ
เดี๋ยวระวัง เจ็บตรงไหนหรือเปล่านะ
ก็ต้องเจ็บสิ
เดี๋ยวฉันจะเอาน้ำมาให้นะ
สักจี นี่มีอะไรเนี่ยฮะ
ย่าค่ะหนูล้มนะคะหนูกำลังจะโดนของหล่นทับเกือบตายแล้วค่ะเมื่อกี้นี้
โอ้พระเจ้าเป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยหนูโอเคค่ะคนที่ช่วยชีวิตหนูเขาหายไปไหนแล้วนะเนี่ย
นี่ ไม่เห็นจะมีใครเลยนะไม่เห็นมีเลย
ต้องมีสิคะย่า
โอเคงั้นเราไปจากที่นี่กันดีกว่าย่าบอกหลายครั้งแล้วนะอย่ามาที่นี่เลยแกน่ะชอบขัดคำสั่งย่าตลอด
นี่ย่าพูดอะไรนะนี่บ้านพ่อแม่ของหนูนะแล้วทำไมหนูจะมาไม่ได้
มันเคยเป็นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้ว
แต่มันยังใช่สำหรับหนู
นี่ฟังนะซักชิ ย่านะเข้าใจหัวอกแกดี แต่ฟังให้ดีนะเราควรจะไปจากที่นี่กันตอนนี้เลย
แล้วย่ารู้ได้ยังไงคะว่าหนูอยู่ที่นี่
ก็ย่านะเป็นย่าแก
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ
เอาแบบนี้กลับบ้านได้แล้วนะ
อดนี่หนูเจ็บนะคะย่าหนูเจ็บมากๆเลยอะ
เร็วเข้าเลิกแสดงละครมานี่มาเร็วเข้าไปได้แล้ว
เดี๋ยวหนูพากลับนะ
อ้าวยัยนั้นหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลยอ่ะนี่ ชื่ออะไรนะโอเค
เอานี่ที่หนูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ซื้อไหมจ๊ะซื้อไหมจ๊ะ
นี่อย่าดื่มน้ำตรงนั้นสิ น้ำตรงนั้นมีแต่ความทรงจำของฆาตกรนะ วิครานสิงห์ไปจากอินเดียและพาลูกชายไปอยู่ที่แคนาดา แต่เขาน่ะทิ้งลูกสาวฆาตกรของเขาน่ะเอาไว้ที่นี่ ตรงหน้าวัดแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เลยล่ะ คนเรามันต้องร้ายแค่ไหนถึงจะฆ่าคนในครอบครัวได้รากินีน่ะฆ่าน้องเขยตัวเองโอ้พระเจ้าพระเจ้า
อ้าวนั่นสักชินี่ ไปขอพรนะ ย่าจะไปเจอเสน่หาก่อนแล้วกลับมา
ได้ค่ะย่า พระเจ้าคะท่านรู้ว่าฉันไม่ทำร้ายคนดีและฉันทำร้ายแต่คนชั่วเท่านั้น แต่ฉันน่ะจะทำลายคนที่ฆ่าพ่อแม่ของฉัน ทำไมท่านถึงให้รากินีตายง่ายๆแบบนั้นล่ะคะ ฉันไม่เข้าใจมาตลอดเลย ช่วยบอกมาทีจะให้ฉันทำยังไง
พระเจ้าคะ นี่ก็20 ปีแล้วนะคะเมืองนี้ก็ยังคงประณามแม่ฉันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะพิสูจน์ทุกอย่างให้กับแม่ฉัน เพราะฉะนั้นแล้ว ได้โปรดให้พรฉันด้วยนะคะ
นี่ระวังแก้วไว้ตรงไหนนะเนี่ยเฮ้ยมองไม่เห็นเลย
อันนี้คุณย่าคะไม่เอาหน้าทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปส่งบ้านเดี๋ยวจะไปที่คลินิก
นี่เดี๋ยวย่าจะทำพวงมาลัยให้ย่าจะทำให้เสน่หาด้วยนะย่าตอนนี้สายตาไม่ดีมากเลยนี่เห็นเข็มกับด้ายไหมช่วยย่าหน่อยสิไม่รู้ว่าแว่นตาเนี่ยมันหายไปไหนมองยังไงก็มองไม่เห็นถ้าไม่ใส่แว่นตาน่าดูสิ
ส่งมานี่ค่ะ ว้าวคุณย่าแว่นคุณย่ามันก็อยู่บนหัวนะคะ
เอ้ย อ๋อโอ้ย่าลืมไปเลยนะ อ่ะมานี่มานี่ไหนดูซิว่าย่านะจะใช้เข็มร้อยดอกไม้ได้ดีแค่ไหน
นี่มันร้อนมากๆเลยคุณย่าคะเร็วๆเถอะนะหนูจะไปหาน้ำกินรอนะคะ
ได้จะได้ เห็นไหมเนี่ยโอ้ย
ทุกอย่างจะต้องโอเค ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ฉันมั่นใจนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คืออะไร เราน่ะจะต้องอารมณ์ดีเข้าไว้
ถ้าหากรากินีกับศรีติอยู่ชีวิตเราคงดีกว่านี้ถ้าลูกสาวของรากินียังไม่ตายก็คงจะอายุประมาณสักชิ